أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความจำเริญจาก เอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวที่แท้จริงจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างทุกท่านครับ สืบเนื่องจากครั้ง ที่แล้วนะครับการสนทนาของผมชริฟ วงศ์เสงี่ยมกับท่านอาจารย์อามีน ลอนา นะครับวันนี้เราจะเข้าประเด็น แบบรวดเร็วเลยนะครับอาจารย์อามีน ขอทวนสักนิดหนึ่งนะครับท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการว่าครั้งที่แล้วเราได้พูดไป นะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ว่า เราจะตามลูกหลานท่านนบีเนี่ย ถ้าเราจะอ้างว่าเราจะตามลูกหลานนบีเนี่ยเรากำลังพูดถึงชีอะห์อยู่นะครับ เราบอกว่าชีอะห์เนี่ยอ้างว่าตัวเองสร้างภาพขอย้ำว่าสร้างภาพ ว่าตัวเองเนี่ยตามลูกหลานนบี แต่เราจะพิสูจน์ว่าชีอะห์เนี่ยไม่ได้ตามลูกหลานนบีอย่างแท้จริง อย่างเป็นรูปธรรมอย่างเป็นรูปธรรมขอย้ำแต่เราจะพิสูจน์ว่าอะห์ลุสซุนนะห์ต่างหาก ที่สามารถพิสูจน์ได้อย่างเชื่อถือได้ ว่าเราตามลูกหลานท่านนบีอย่างเป็นรูปธรรม อย่างเชื่อถือได้ นะครับเราจะพิสูจน์โดยท่านอาจารย์อามีนจะพิสูจน์และผมจะเป็นคนถก คนเขาเรียกซักประเด็น แทนท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการและขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าท่านพี่น้องเนี่ย โดยเฉพาะท่านพี่น้องที่เป็นชีอะห์ ที่บริสุทธิ์ใจไปเป็นชีอะห์เนี่ยบริสุทธิ์ใจไปเป็นชีอะห์คิดว่าชีอะห์คือแนวทางที่ถูกต้องแล้วเนื่องจากไม่มีพื้นฐานมาก่อนหน้านี้ในขณะที่เป็นซุนนีอยู่เนี่ยเราขอให้ท่านรับชมรายการของเราด้วยใจที่เป็นกลาง เปิดใจให้เป็นกลาง นะครับ อย่ามีข้อแย้งในใจของตัวเองและไม่นำข้อแย้งนั้นออกมาให้อาจารย์อามีนหรือผมได้รับรู้อาจารย์อามีนขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้เนี่ยสาเหตุก็เพื่อที่ท่านพี่น้องจะได้ โทรมาซักอาจารย์อามีน อาจารย์แล้วมันอย่างนั้นแล้วมันอย่างนี้แล้วมันทำไมมันอย่างนั้นทำไมมันอย่างนี้ ให้มาให้เบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอทีวีเนื่องจากต้องการให้ท่านพี่น้องที่เป็นชีอะห์เนี่ยได้โทรมาคุยกันวิชาการ เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่ท่านแย้งเราอยู่ในใจในขณะที่ชมรายการเราเนี่ยถ้าท่านแย้งนะถ้ามีข้อแย้งเราจะได้รู้เราจะได้พิสูจน์ว่าข้อที่ ท่านแย้งเราเนี่ยใช้ไม่ได้อย่างไรเป็นเท็จอย่างไร เพราะว่าหลายคนโทรมาอัลฮัมดุลิลละห์เราขอขอบคุณขอล้อตอบแทน ที่มีความจริงใจในการแสวงหาความจริงโทรมาหาอาจารย์อามีนอาจารย์อามีนก็ชี้แจงไปตามหลักตรรกะหลักการใช้เหตุผลกระบวนใช้เหตุผลกระบวนการใช้เหตุผลตามหลักฐานที่ถูกต้อง นะครับก็ขอให้โทรมาอย่าเก็บข้อแย้งไว้ในใจเพราะถ้าท่านเก็บข้อแย้งเราสองคนไว้ในใจมันก็ไม่ถ้าท่านจะคิดยังไงต่างศาสนิกที่เราไปด่าว่าให้เขาเป็นมุสลิมแต่เขาก็เก็บข้อแย้งเกี่ยวกับอิสลามเกี่ยวกับกุรอานเกี่ยวกับตัวท่านนบีมูฮัมมัดเอาไว้ในใจและเขาก็ไม่บอกสิ่งที่เขาแย้งเราเกี่ยวกับมูฮัมมัดเกี่ยวกับ คัมภีร์อัลกุรอานเกี่ยวกับศาสนาอิสลามไม่บอกเราแล้วเราจะชี้แจงได้อย่างไรถูกไหมครับท่านก็บอกไม่ยุติธรรมถ้าเก็บเอาไว้ในใจนะไม่ยุติธรรมเราจะได้มีโอกาสชี้แจงถ้าบอกเรามาฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าท่านเป็นน้องชีอะห์ รับชมรับฟังรายการเราเนี่ยมีข้อขัดแย้งมีข้อแย้งเราโต้แย้งเราในใจอย่าเก็บเอาไว้บอกเรามานะครับอาจารย์อามินครับอาจารย์ต้องพิสูจน์ให้เป็นรูปธรรม ช้าๆท่านพี่น้องบอกช้าๆอาจารย์วัยรุ่นใจร้อนนะครับช้าๆว่า เราจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่า อะลิสซุนนะห์เราตามลูกหลานนบีอย่างเป็นรูปธรรม และชีอะห์ไม่ใช่ตามลูกหลานนบีอย่างเป็นรูปธรรมแต่สร้างภาพเชิญครับผม
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับอาจารย์ชริฟอาจารย์ถามผมว่า
ครับ
จะพิสูจน์ยังไง ว่าเราตามลูกหลานนบีอย่างเป็นรูปธรรมเพราะอะไรอาจารย์ชริฟเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ชีอะห์มักจะพูดอยู่เสมอ
ครับ
ดูคำพูดเขานะ
เขาว่าไงครับ
ซุนนีเนี่ย มุ่งเขาเรียกว่าต้องการจะเอาซุนนะห์นบีทุกคนเนี่ยต้องการซุนนะห์นบีนะ
ถูกต้อง
แต่ซุนนีเนี่ยอยากจะได้ซุนนะห์นบีโดยมุ่งการรับศาสนารับคำบอกเล่าทางศาสนาไปที่ประตูของซอฮาบะห์
อืม
แต่ชีอะห์เนี่ยให้ความสำคัญแก่ลูกหลานนบี
ครับ
มุ่งการรับ เขาเรียกว่าหะดีษจากบรรดาลูกหลานนบี แล้วใครน่าเชื่อถือกว่ากันแนวทางของคุณของเราใครน่าจะถูกต้องกว่ากัน
อืม
เนี่ยเขาใช้เขาเรียกลูกไม้อย่างเงี้ย
ครับ
ฝ่ายเราก็คือถ้ามองกันตามความคิดของคนทั่วๆไปก็ ลูกหลานนบีมันก็น่าจะถูกกว่า
ครับ
เพราะคนในครอบครัวนบีสอนให้เราซอลาวาตให้แก่ลูกหลานนบีในละหมาด ทุกวักตูอย่างเงี้ย มันก็น่าจะถูกกว่า
ครับ
แต่คำถามก็คือว่า วันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาขัดแย้งกับฝ่ายท่านในเรื่องที่ว่าเราจะต้องตามลูกหลานนบีหรือเปล่าแต่ชัดเจนเลยว่าเราจะตามลูกหลานนบี
อืม ครับ
หะดีษพูดชัดเจนมากมายอินนีตาริกุมฟีกุมุสซะกอไลนีฉัน
ครับ
มอบสองสิ่งให้แก่พวกท่านใช่ไหมคือคัมภีร์กุรอานกิตาบุลลอฮ์วะอิตรอตีอะห์ลุบัยตี
อือฮึ และ
และลูกหลานเชื้อสายวงวานของฉัน
ครับ
ปัญหาก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่เราไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นชีอะห์เราใช้คำนี้ที่เราไม่เป็นชีอะห์เนี่ยไม่ใช่เพราะเราไม่ต้องการแนวทางลูกหลานนบี
ไม่ต้องการตามไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการที่จะปฏิเสธแนวทางลูกหลานนบีแต่เพราะท่านไม่เคยพิสูจน์อย่างเป็นรูปเป็นราวเป็นเรื่องเป็นราวเป็นรูปธรรมว่า
อืม ครับ
ท่านตามลูกหลานนบีอย่างไร
อืม
ผมกำลังตอนนี้สมมติฐานหรือคำอ้างของผมก็คือว่า ผมถามอาจารย์ชริฟนะ
ครับ
อัลลอฮ์บอกว่าแนวทางศาสนาของนบีอีซาเนี่ย
ครับ
ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
ถูกต้องอยู่แล้ว
ครับ
ผมถามว่าถ้าคริสเตียนไปหยิบยกอายะห์กุรอานมากมายที่บอกว่าแนวทางของนบีอิบรอฮีมแนวทางของนบีอีซาเนี่ยถูกต้องเนี่ยผมต้องไปเป็นคริสเตียนไหม
ไม่เกี่ยวเลย
ทำไมอ่ะ
อ้าวมันไม่เกี่ยวมันไม่มีเหตุผลให้ไปเป็นน่ะ
มันคือที่เราไม่เป็นคริสเตียนเพราะเรารู้ว่าศาสนาคริสต์เนี่ยไม่ใช่ศาสนาของนบีอีซาจริงๆ
อ๋อ
เพราะโดยตัวเนื้อหามันไม่ใช่
ไม่ใช่
ต่อให้คุณแสดงภาพ ว่าคุณเนี่ยโอ้โหรักในจัดงานวันเกิด
ตาม
happy birthday ให้นบีอีซาคือถ้าพูดถึงการสร้างภาพนะ เราสู้เขาไม่ได้แน่นอน
ชนะเลยให้เขาชนะไปเลย
ชนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่หลงไปเป็นชีอะห์ที่พูดกับผมนะ คือยังไงก็ยังไม่เห็นว่าซุนนีตามลูกหลานนบีเพราะไม่ได้สร้างภาพ
อ๋อ
งานวันเกิดลูกหลานนบีก็ไม่ได้จัด งานอาชูโรก็ไม่ได้ร้องไห้ตีหัว
โอ้
คือเนี่ยจะเป็นอย่างนี้อาจารย์ชริฟเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือว่าการตามลูกหลานนบีเนี่ยไม่ได้ตามด้วยการแสดงออกเรื่องความรักอย่างเดียวตรงนั้นเป็นพื้นฐานมาก
ไปผูกอยู่กับตรงนั้น
เพราะว่าถ้าเรื่องความรักเนี่ยเละกันหมดอาจารย์ชริฟ
เดี๋ยวอาจารย์ขอโทษนะ ขอโทษที่แย้งไม่ใช่แย้งคือแทรกถ้าจะเอาการสร้างภาพนะจะเอาความรักกันนะ
ครับ
ว่าใครรักนบีอีซามากกว่ากันนะถ้าจะเอาความเขาเรียก emotion ความ in love นะ
Emotion ความ in love
คริสน่าจะมากกว่าด้วยซ้ำไป
แล้วถ้าผมจะถามต่ออาจารย์ชริฟ คุณรู้ได้ยังไงว่าคนที่แสดงออกว่ารักลูกหลานนบีนี่พวก12อิหม่ามเท่านั้นอย่าลืมว่าชีอะห์มีเป็น10สาย10พวก10ก๊กบางกลุ่มเนี่ยเขาแสดงออกว่ารักกว่าท่านอีกผมยกตัวอย่างอิสมาอิลียะห์ นี่ชีอะห์อีกกลุ่มหนึ่งในอินเดียก็มีอิสมาอิลียะห์นี่7อิหม่าม
อืม ครับ
เขาก็รักลูกหลานนบีและดูจะรักกว่าท่านอีกนะเพราะเขาถือว่าท่านอาลีเนี่ย มีคุณลักษณะแบบอัลลอฮ์ไปแล้ว
โอ้โห
นั่นน่ะดูเขารักเยอะมากเลยนะ
รักมากจนกระทั่งว่าจะยกอาลีเป็นอัลลอฮ์
รักมากจนจะยกอาลีเป็นอัลลอฮ์
อีกกลุ่มหนึ่ง
อีกกลุ่มหนึ่งชีอะห์ดรูซียะห์ในเลบานอน
ดรูส
ดรูส เขาบอกว่าท่านอาลีเนี่ยเวลาเมฆเคลื่อนนั่นแหละอำนาจของท่านอาลี
โอ้โห นี่รักมาก
นี่ก็รักมาก
รักมากจนกระทั่งควบคุมจักรวาลได้มั้ง
ใช่ ตกลงถ้าเอาความรักกันอย่างเดียวเนี่ยแล้วผมต้องเป็นชีอะห์สายไหนอ่ะ
นั่นนะสิเพราะว่าชีอะห์ทุกสายปฏิเสธไม่ได้นะครับชีอะห์
ปฏิเสธไม่ได้คือแค่ท่านไม่ได้เห็นเพราะในบ้านเราไม่เยอะ
12อิหม่ามชีอะห์อิหม่าม7นั่นใช่ไหม
อิหม่าม7 ใช่แล้ว
อิสมาอิลียะห์
การมาตียะห์อีก
กัรมาติยะห์ดูรุส
อยู่ที่ซีเรียทุกวันนี้ดรูซียะห์โอ้โหมัน
รักอาลีทุกกลุ่ม
รักอาลีทุกกลุ่ม
รักลูกหลานนบีทุกกลุ่ม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าคือเขาจะสร้างประเด็นว่าก็ชีอะห์แสดงออกซึ่งการสนับสนุนว่าลูกหลานนบีต้องเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นนี่แหละตามอ้าว อย่างนี้เนี่ยตกลง แล้วไอ้กลุ่มทั้งหลายเนี่ยที่ผมอ่านชื่อไปเมื่อกี้เนี่ยเขาก็สนับสนุนลูกหลานนบีทั้งนั้นแหละ
ดูรุซียะ
ดรูซียะห์
อิสมาอิลียะ
ใช่
และกลุ่มอื่นๆอีก
คุณเนี่ยแค่สนับสนุนเป็นผู้นำนะแต่ดรูสเนี่ยสนับสนุนให้อาลีเป็นหนึ่งในพระเจ้าแล้ว
เป็นหนึ่งในพระเจ้าไปเลย
ตกลงในใครเจ๋งกว่าถ้าจะพูดกันนะ
โอ้ถ้าจะใช้ตรรกะผิดๆอย่างเงี้ยนะอาจารย์
ใช้ตรรกะผิดๆนะ
ใช้ตรรกะผิดๆเพราะฉะนั้นรักต้องพิสูจน์ด้วยว่ารักจริงต้องปฏิบัติตาม
ใช่ รัก บนเงื่อนไขของนบีมุฮัมมัดใช้คำนี้ดีกว่า
ยังไงอาจารย์ไม่เข้าใจรักบนเงื่อนไขของท่านนบีมุฮัมมัด
<laughs> เอาเป็นว่า คือเราไม่ได้ยึดลูกหลานนบีแบบเอกเทศ
อืม
หมายความว่าเราจะยึดใครก็ตามก็คนคนนั้นจะต้องพาเรากลับไปหาคำสอนของนบี
อ๋อ
นั่นแหละรักจริงๆ
รักจริงต้องพาไปหานบีให้ได้
ใช่ไหม ใช่อินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนี
อืม อันนี้กุรอาน
นี่กุรอานถ้าเจ้ารักอัลลอฮ์ก็จงปฏิบัติตามฉันแสดงว่ารักเนี่ยผูกพันกับการปฏิบัติ นี่ตรรกะของอัลกุรอานเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้มาพูดว่าใครรักมากกว่าใครใครแสดงออกความรักมากกว่าใคร เรามาพูดกันว่าใครกันแน่ที่ไปถึง แนวทางของลูกหลานนบีซึ่งพาไปหานบีได้อีกที
ตกลงตรรกะของกุรอานที่อาจารย์อามีนยกมาเนี่ยนะ
ครับ
อินกุนตุมตุฮิบบู
นัลลอฮ์
นัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนีถ้าเจ้าพวกท่านรักอัลลอฮ์เนี่ยจงปฏิบัติตามฉันอัลลอฮ์ก็จะรักพวกท่าน
ฟัตตะบิอูนี ใช่
เป็นเงื่อนไขว่า ถ้าอยากจะให้อัลลอฮ์รักปฏิบัติตามฉัน
ใช่
ทีนี้แน่นอนลูกหลานนบีก็ต้องนำไปหานบีให้ได้
ใช่
แล้วโอเคอาจารย์ต่อยังไงต่อ
คือเพราะฉะนั้นมันต้องพิสูจน์ อินกุนตุมซอดิกีนถ้าท่านสัตย์จริงก็พิสูจน์มาเพราะทุกพวกเนี่ยอ้างหมดยิวเนี่ยเขาอ้างว่าเขาเป็นศาสนาของนบีอิบรอฮิมเนี่ยเขาอ้างหนักกว่าเราอีก
พิสูจน์กัน อื
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องพิสูจน์คือไม่ใช่ประธานโทษอาจารย์นอกเรื่องนิดนึงคือที่โทรมาหลายท่านเนี่ย
ม
คือประธานโทษนะพี่น้องนิยายซะเยอะโทรมาบางทีโทรมาจะ คือมีนะคุณมันเนี่ยศาสนาคุณมันไม่ได้เรื่องว่าศาสนาคุณเนี่ยเป็นศาสนาของอุมัรอิบนุคอตตอบ
ดูพูดไม่มีแล้วมีเหล็กไม่มีหลักฐาน
อุมัรอิบนุคอตตอบเป็นเกย์เขาพูดกับผมอย่างนี้นะอุมัรอิบนุคอตตอบเป็นเกย์อุมัรอิบนุคอตตอบเนี่ยตายพบว่าผัวของตัวเองเนี่ยไปเอามีดแทงบั้นท้ายตาย
นะอูซุบิลลาห์ คืออันนี้เขาเหมือนชาวบ้านทะเลาะกันแล้วก็ใช้อารมณ์ใช้อารมณ์มากกว่าหลักฐาน
อาจารย์ชริฟแล้วเขาเชื่อนะเขากล้าสาบานกับผมอะผมมุบาฮะละห์ไปแล้วนะ
อืม อืม
ถ้าท่านคนที่สาบานท้ากับผมถ้ายังมีชีวิตอยู่อะ
อืม
ก็ปรากฏตัวให้เขากล้าสาบานกับผมว่าอุมัรอบูบักรนี่เป็นชาวนรกมาดู
อืม
ทั้งที่ไม่มีหลักฐานในการที่พิสูจน์อะ
คือเขาไม่มีหลักฐานแต่เรานะกล้าสาบานต่ออัลลอฮ์
ก็สาบาน
กล้ามุบาฮะละห์ขอให้อัลลอฮ์ให้ฟ้าผ่าผมตาย นะครับถ้าอบูบักรกับอุมัร
เป็นชาวนรก
เป็นชาวนรกเพราะท่านนบียืนยันว่าสองท่านนี้เป็นชาวสวรรค์
ใช่แล้วเราก็พิสูจน์
ครับเราพิสูจน์
เราไม่ได้ไปเอานิยาย อุมัรเป็นเกย์อะไรของท่านนะอัลลอฮ์
คือท่านไม่มีเขาเรียกท่านไม่มีความรู้ในการแยกแยะ
ใช่
สายรายงาน เท่าท่านก็ไปอ่านไม่ก็ไม่ต่างกับไปอ่านนิทานอีสปสามก๊กอะไรต่ออะไรแล้วท่านก็ไปเชื่อจะเอาไหมไปซื้อหนังสือ
เขาบอกนบีปล้นอูฐ
ใช่ไหมไปอ่าน
กาเฟสบอกว่านบีปล้นอูฐนะ
พวกกาเฟสพวกคริสเขียนหนังสือโจมตีท่านนบีประเทศไทยก็มีท่านมูฮัมมัดเนี่ยเป็นโจรทะเลทรายจะเชื่อไหม
ครับ
เขายกหะดีษ มูฮัมมัดโจรทะเลทรายตกลงจะเชื่อหะดีษไหมใครพูดอะไรใครเล่าอะไรเชื่อหมดเชื่อหมดเชื่อหมดจะเอางั้นเหรอ ไม่ใช่ครับท่านพี่น้องยังไม่รู้กระบวนการแยกถูกแยกผิดเนี่ยปัญหาคือท่านไปเป็นชีอะห์ไปเป็นกลุ่มนั้นไปเป็นกลุ่มนี้เนี่ยเราวิเคราะห์แล้วว่าสาเหตุหลักคือท่านแยกไม่เป็นว่าอะไรคือหลักฐานที่เชื่อถือได้อะไรคือหลักฐานที่เชื่อถือไม่ได้อย่างนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าท่านไปอ่านหลักฐานที่ชาวคริสต์หรือชาวตะวันตกโจมตีท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยนะ เสร็จเลยท่านถ้าท่านจะเอาอะไรที่เขาพูดมาเชื่อหมดเชื่อหมดท่านต้องปฏิเสธมุฮัมมัดไปตั้งนานแล้ว
อืม อืม
นะครับกลับมาสู่ประเด็นต่ออาจารย์
ครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าเราจะตามลูกหลานนบีอย่างไรในทางรูปธรรมอาจารย์ชริฟ
ครับ
ผมตอบสั้นๆเลยนะถ้าเขามาเขาเรียกว่ามาถามพี่น้อง ทำไมท่านไม่ตามลูกหลานนบีบอกว่าเราเนี่ยตาม เราก็มีวิธีการตามแบบเราแล้วท่านนะมีวิธีการตามแบบท่านอย่างไรเราตามลูกหลานนบีด้วยสายรายงาน ด้วยสายรายงานหะดีษที่ลูกหลานนบีมาเล่าให้เราฟังว่านบีทำแบบนี้แบบนี้ละหมาดบวชอย่างนี้ เราก็ทำตามนั้น
ครับ
แล้วท่านนะตามยังไง เพราะว่าคือพูดว่าเป็นสายรายงานก็ยังไม่ชัดพอต้องพูดให้ชัดๆเลยว่าเราตามลูกหลานนบีด้วยสายรายงานที่อยู่ในตำราหะดีษของเรานี่แหละบุคอรีมุสลิมติรมีซีนี่แหละแล้วเดี๋ยวเราจะพิสูจน์มันเป็นสายรายงานยังไงแต่ท่าน ช่วยบอกตำราสักเล่ม
ครับ
ที่เป็นตำราซึ่งเก็บความรู้ของลูกหลานนบีไว้เนี่ยเอาสักเล่มก่อนเนี่ย ที่เป็นชีอะห์นะถามตัวเองดูว่าตำราที่เป็นความรู้ของลูกหลานนบีเนี่ยจนป่านนี้ท่านรู้สักเล่มแล้วยัง
เดี๋ยวอาจารย์มันอย่างนี้ท่านพี่น้องจะงงคือท่านพี่น้องเราเนี่ยเกิดไม่ทันลูกหลานนบี
อาจารย์ชริฟต้องอธิบายสายรายงาน
เราเกิดไม่ทันลูกหลานนบีถูกไหมครับอาจารย์อามีน
ครับ
ทั้งท่านและเราทั้งชีอะห์และซุนนีเกิดไม่ทันลูกหลานนบี
อืม อืม อืม
ตายกันไปหมดแล้ว
ครับ
คำถามคือเราจะอ้างได้ยังไงว่าเราตามลูกหลานนบี
อืม
ในเมื่อเราเกิดคนละยุคกัน
ครับ
ท่านจะอ้างได้ไงว่าท่านตามลูกหลานนบีในเมื่อท่านก็เกิดคนละยุคกัน
อืม
แน่นอนเราอ้างว่าเรายืนยันว่าเราตามลูกหลานท่านนบีอย่างเป็นรูปธรรมคือเรามีถึงแม้ว่าเราเกิดคนละยุคแต่เรามีสายรายงานเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดู
สายรายงาน ครับ
เดี๋ยวกล้องซูมด้วยนะ สายรายงานอ้าวเรามาดูกัน
ครับ
ก่อน
พี่น้องต้องตั้งใจฟังถ้าไม่เข้าใจตรงนี้จะไม่รู้คำตอบ
ช้าๆนะ ซูมซูมซูมนะซูมนะ
ครับ
ซูม
อืม
ทีมงานต้องขยื่นด้วยนะครับ นี่คือสายรายงาน
ครับ
ให้เต็มได้ไหม
อืม
ทั้งหมดเนี่ย นะครับนี่คือสายรายงาน
อืม
สายรายงานนะ
อืม
สายรายงานอ้าวเรามาดูนี่คือท่านนบีมุฮัมมัดที่ผมชี้อยู่กล้องซูมให้ชัดนะครับ นี่คือท่านนบีมุฮัมมัด
ครับ
ท่านนบีมุฮัมมัด
อืม
ทีนี้คนที่สองก็คือสาวกคือซอฮาบะห์
เอาเราเจาะเป็นอะห์ลุลเบตเลยลูกหลานนบีเลยเราเน้นเรื่องอะห์ลุลเบต
อ้าวสมมตินะ ก็คือเอา เนี่ยท่านอาลี
ท่านอาลี
ท่านอาลีท่านอาลีท่านอาลีคือที่ชีอะห์อ้างว่าเป็นอิหมัมอันนี้ท่านนบีนี่ท่านอาลีแล้วต่อไปก็
ครับ ครับ ตาบีอีน
ตาบีอีนคือเป็นคนที่เป็นลูกศิษย์อยู่ตามยุค
ลูกศิษย์ของท่านอาลี
ลูกศิษย์ของท่านอาลีลูกศิษย์ของลูกศิษย์ของลูกศิษย์เรื่อยกันไป
อืม อืม
จนกระทั่งคนนี้ คนที่7เนี่ยคืออิหมัมบุคอรี
อืม
อีกคนที่คนตั้งแต่2 3 4 5 6เนี่ยนะ
อืม
คือฟังหะดิษ สูตรตรงนี้นะครับฟังหะดิษมาแต่ยังไม่มีใครบันทึกเป็นเล่ม
อืม
ยังไม่มีใครบันทึกเป็นเล่ม
อืม
แต่คนที่7คืออิหมัมบุคอรีเนี่ย
ครับ
บันทึกหะดิษเป็นเล่มของตัวเอง
อืม
นะครับ ซูมอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยบันทึกเป็นเล่มอันนี้แต่อันนี้กุรอานแต่ยกตัวอย่าง
สมมติเป็นหนังสือหะดีษ
สมมติเนี่ยคือหนังสือหะดีษของอิหม่ามบุคอรีเนี่ยคนที่7ก็คือบันทึกหนังสือเป็นเล่มอย่างนี้
อืม
มีอะไรก็มาบันทึกมีอะไรก็มาบันทึก
อืม
อีกทีนะครับนี่ท่านนบีมุฮัมมัด
อืม
นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อืม
นี่ท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุนี่ลูกศิษย์ท่านอาลีลูกศิษย์ของลูกศิษย์ลูกศิษย์ของลูกศิษย์เรื่อยไปจนกระทั่งว่าคนที่ 7คืออิหม่ามบุคอรี
อืม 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 อิหมัม อืม
ตั้งแต่คนที่2ถึงคนที่6เนี่ยไม่มีตำราบันทึกหะดีษฟังมาแล้วมาเล่าต่อฟังมาแล้วมาเล่าต่อแล้ว
ฟังแบบฮาฟิสนะ
ฟังมาแล้วมาเล่าต่อนะครับ
ไม่ใช่ฟังแบบลอย
อาจารย์ถือนิดนึงถือนิดนึงนะครับฟังมาแล้วก็มาเล่าต่อ
ๆผมเสริมนิดหนึ่งฟังเนี่ยคือฟังแบบฮาฟิสหมายถึงท่องจำไม่ใช่แบบฟังแบบพี่น้องได้ยินตามตลาดแล้วก็ไปเล่ากันสามบ้านแปดบ้านไอ้นี่มันคลาดเคลื่อน
ครับ
ฟังนี่เหมือนกับ เขาเรียกคำต่อคำต้องท่อง
ครับผมครับผม
ฟังท่อง
อาจารย์อธิบายต่อแป๊บนึง
คือฟังท่องหมายความว่าท่านนบีเนี่ยคนนี้เนี่ย เล่าให้กับท่านอาลีเป็นคำเลยท่านอาลีก็ต้องจดจำเหมือนกับเวลาอุลามะเวลาอาจารย์ซิดดีกอาจารย์อะไรอ่านหะดีษให้พี่น้องฟัง
ครับ
คำต่อคำ
คำต่อคำอ้าวท่านอาลีรับมาจากรับคำสอนมาจากท่านนบีดูให้ดีนะครับ
อืม ครับ
อันนี้เราทึกทักว่าคนที่สองคือท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ
ครับ
คนที่สามคือลูกศิษย์ท่านอาลีลูกศิษย์ของลูกศิษย์ไล่กันไปจนกระทั่งว่าเล่ามาเล่ามาไม่มีใครจดฟังกันมาจำกันมาจนกระทั่งมาเล่าให้คนที่7ฟังคือตัวอิหม่ามบุคอรี
อืม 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 อืม
อิหม่ามบุคอรีเนี่ยฟังปุ๊บไม่พอจดเป็นตำราของตัวเอง
บันทึกใช่
เป็นตำราเล่มใหญ่เลยมีหะดีษมามีหะดีษเป็นหลายพันกว่าหมื่นต้น
ซอฮีฮ์บุคอรี อืม
เรียกว่าซอฮีฮ์บุคอรีคนที่
อืมครับ
7นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์อามีจะพิสูจน์อะไรจากตัวนี้
อืม คือกำลังจะพิสูจน์ว่าทั้งชีอะห์และซุนนีเนี่ยจะมีระบบนี้เหมือนกันคือระบบของสายรายงานเพราะคุณกับเราไม่มีใครไปทันเจอลูกหลานนบีเป็นตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาคุณกำลังจะคือคุณสร้างความสับสนชาวบ้านว่าคุณตามลูกหลานนบีลูกหลานนบีเป็นไม่มีข้อผิดพลาดในความเชื่อเขา
อีกนิดหนึ่งอาจารย์คนที่7เนี่ยคืออิหม่ามบุคอรี
ครับ
อยู่ในยุค300ปีแรก
ครับ
และทีนี้คำถามพี่น้องอาจจะอ้าวแล้วจะตำราของอิหม่ามบุคอรีมันอยู่ห่างกันเราเป็นพันปีแล้วจะยังไงกัน
อืม ครับอืม
คืออิหม่ามบุคอรี มีตำราบันทึกเป็นของตัวเอง
ครับ
ชื่อว่าซอฮีฮ์บุคอรี
บุคอรี
ตำราของอิหม่ามบุคอรีเนี่ยนะครับ
อืม
ตกทอดมาจนถึงเราในยุคปัจจุบัน
ครับ
ไม่เคยถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไข
ครับ
นะครับไม่เคยถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขและแพร่กระจายไปทั่วโลก
ครับ
ตกทอดมาจนถึงเราเราอ่านซอฮีฮ์บุคอรี
อืม
เท่ากับเราเนี่ยตามนบีไปโดยปริยายเพราะอะไรเพราะสายรายงานไล่ไปถึงท่านนบี
อืม
นี่คืออะห์ลิสซุนนะห์
ครับ
นี่คืออะห์ลิสซุนนะห์สายรายงานของอะห์ลิสซุนนะห์
อืม
ท่านนบีสอนศาสนา
อืม
ท่านอาลีรับศาสนามา
อืม
สอนต่อไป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 จนกระทั่งถึงคนที่7คนที่7ท่องจำแล้วก็จดบันทึกเป็นตำราของตัวเองตำราของคนที่7คืออิหม่ามบุคอรีตกทอดมาจนถึงเราในยุคปัจจุบันเพราะฉะนั้นเราอ่านซอฮีฮ์บุคอรี
อืม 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 อืม
เท่ากับเราเนี่ยตามนบีไปโดยปริยายเพราะสายรายงานไล่ถึงท่านนบี
ไล่ถึงท่านนบี
นะครับตรงนี้ทีนี้อาจารย์สำหรับ
ใช่ เวลาเราเหลือกัน
เวลาเราเหลือเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับสายรายงานของชีอะห์
น้อยมาก เอาเป็นว่านี่คือลักษณะของฮะดีษ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า คร่าวๆก่อนนะถ้าฮะดีษเนี่ยฮะดีษมันจะมีที่พี่น้องเคยฮะดีษถูกต้องฮะดีษไม่ถูกต้อง
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งแต่เรากำลังจะบอกว่าสรุปตรงนี้เบื้องต้นว่าเราเนี่ยจะตามลูกหลานนบีเนี่ยไม่มีทางอื่นนอกจากทางของการยึดสายรายงานเท่านั้น
ครับ สายรายงาน
ปัญหาก็คือว่า เราก็ต้องมาวัดกันระหว่างชีอะห์กับซุนนะห์เนี่ย ใครมีสายรายงานถึงลูกหลานนบีได้อย่างถูกต้องกว่า ซึ่งไว้เป็นโอกาสหน้าในการเพราะฉะนั้น
สายรายงานต้องถูกต้องด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาอธิบายกันว่า
ถูกต้องด้วยนะ ถูกต้องยังไง
สายรายงานเนี่ยที่ว่าเนี่ยคนที่2 3 4 5 6 7เนี่ยเขาเรียกสายรายงานเอาไหมนะสายรายงานเนี่ยตะเกียบท่านพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7เนี่ยเขาเรียกสายรายงาน
ครับ
สายรายงานเนี่ยไม่ใช่ว่ามีเป็นสายรายงานนะ
อืม
ต้องตรวจสายรายงานแต่ละคนเนี่ยจะต้องถูกตรวจสอบประวัติโดยละเอียด
อืม
ซึ่งชีอะห์ไม่มีศาสตร์นี้ศาสตร์ในการตรวจสอบสายรายงานมีแต่ว่าช้ามาก
ช้ามาก
ช้ามาก
ไม่มีค่าแล้ว
คือไม่มีค่าแล้วก็หมายว่า700ปีหลังจากท่านนบีเสียชีวิตไป700ปีของชีอะห์อันนี้เราไม่ได้พูดลอยๆนะครับบรรดาผู้รู้ผู้เป็นปราชญ์เชี่ยวชาญในด้าน
อืม ฮะดิษของเขาเอง
หะดีษของชีอะห์เนี่ยเขาพูดยืนยันเอาไว้เขายอมรับเอาไว้ว่าสายรายงานของชีอะห์เนี่ย
อืม
เกิดขึ้นเนี่ยในการตรวจสอบแต่ละคนที่อยู่ในสายรายงานว่าเชื่อถือได้ใครเป็นจอมโกหกหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เกิดขึ้น700ปีหลังจากท่านนบีได้เสียชีวิตไปแต่ฝ่ายของอะลิสซุนนะห์เราระบบสายรายงานเนี่ยนะครับ
อืม อืม
มั่นคงครบกระบวนการตรวจสอบอย่างถูกต้องมีระบบที่ชัดเจน100 ปี
อืม อืม
จริงๆมีก่อนหน้านั้นแต่เอาแบบครบระบบครบวงจรในการตรวจสอบเนี่ย100
มีก่อนนั้น
ปีห่างจากท่านนบี
อืม อืม
เพราะฉะนั้นใครน่าจะเชื่อถือได้มากกว่ากัน
เดี๋ยวเรามาพิสูจน์
เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันในครั้งต่อไปอินชาอัลลอฮ์หมดเวลาแล้วนะครับจนกว่าจะได้เจอในครั้งต่อไปอินชาอัลลอฮ์วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
กันนะ